เรียกมาลูกมันมแลละกับันกันยูมันกันแต่คนนะยูสี่คนพอลูกนี่แหละสี่คนพอลูกแล้วไปเซ้ทางผูกเป็นผูวเราไป,าง,าไปงานเป็ดเห็ดเบี้ยเห็นงานไหนเป็นเห็ดงาน,อางน,งานกอสา ขัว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 เว้ยขัวพี่ขัวขวขัวนี่ขังวขัวมือหรือว่าขัวไตขวมือป้าพี่บอกแตพี่อันนี้อันนี้นี่คือใช่ขัวมือมันนี่กัขัวหวะขัวมืเปนขัวไต่วใมีทำาตมงสวั์อใชมันมีมันมีสองขัวได้เอยขัวไตเลยขัวมือ รายการทาพี่น้องรายการกับพน้องอาวพี่้องเลยขาสบายดีเ้อะพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องพอย้ังเลยทังบอดี้ด้ดยสบายดีตังเยทั้งบอยาวจะของซอง้องเลยเนาะเจ้าหูบอกคนจีภาไปใช่นีน้องพอยจีภาพอาชุมาไปใช่ก็บอกคนดูฮะไปพี่ประสาวาแล้วอนี่บ่ อันนี้บ่อันน้อยบ่กลับไปแนอีบ่ไม่ยังจะอันน้อยเนี่ไปไปพีวซ่าเนี่ยไปไปงั้นไปเมื่อันีหมงานแ้วแ้พกน้บ่เนอ่ะคนใดพอดีตัวนี้บ่โอเคโอเคต้องต้องถามเหมอนอันนี้กอนครับก็ไกะ สบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องเบิร์ตครูสู่คนุณพม่าพี่น้องเลยเพราะว่าจะเป็นพม่าพี่น้องทางไทยดื้อฝั่งลาวดื้อพี่น้องยูมาต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับทางสู่ช่องทางวายตอนแนวเนาะเปิดภาพมากกัเอาแบบท้อนสดๆด้วยด้พี่น้องเด้อพอดีว่าทางวายได้เดินทางมาบ้านอ่าคำสั้น่าสั้นพี่น้องเลยเนาะพอดีว่ามหาอ่าท่องควนึงพี่น้องเลยเดินทางมาครับทางวอดีเพลิน ทางน้องพอยทามาพี่น้องเลยน้องพอยดูเคร่งเทาา่าวนะั่นแหละเนาะพี่น้องว่าตัวมาทางผีป่าซาเฮ้ยผีป่าซาอยู่ทีเกิดมื่บ้านนี้พี่น้องเลยเนาะเอาโอเคเพื่นอนต้องเดี๋ยวงเรื่องเล่าเพื่อนเป็น่ยนได้ไหนมาจด้ไหนไปสอบถามนะทางนะ้อง,นองพอยแล้วก็คนที่น้องพอยมาหาเป็น่ยนได้ไหนน้องเพื่องเนาะ คนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางความเ,มเป็นพี่น้องเอฟซีแบนเบิร์ดคสูสุทุกคนเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามทำชมคลิปของมาเย้าคือเก่าคือเดิมเนาะพี่ภาพประกาศายการกขอโทษขออภัยด้อพี่น้องเด้อเ้าขยานอะ่ะป่ะพี่น้องเลยเนาะมาสอันนี้บ้านเซนซานแะล้วนอ่ะโดยพี่นันกาเบลผมมีเงินเก่ามาก่อนอนืมเห็นาเลยไม่ยังน้องพลอ่ะขอไก่ขอไก่บ่ โอ้พอดีมานอนเหรนี่นีเจ้าข่าวเป็นยังไงจ๊ะข่ามาเบิงข่าวมะชรวจจะเป็นไก่บ่มาได้คิดวานอนหนีบ่อ้าวพี่น้องเลยสบายดีอีกรอบหนึ่งละน้องพลอยพี่น้องเลยเนาะพอดีเพิ่นพามาสบายดีทั้งนี้เอ้ยยังก้อนนี่ม่ดเอ้ยรามอันเป็นยังกับน้องพลอยเป็นพี่น้องกันนี่แหลยค่ะเป็นพี่น้องกันโดยเป็นนางหางเนาะ อันนี้อันนี้บอสครัวที่ว่าให้เฮามาเบิ่งน่ะแมนเมนแรกเมนแลกอืมกี่นัดดอนนั่งกินใส่ก็ได้ย่างเต่าคักแท้ต้มยังอะไรต้มบ่อนทีมูเลี้ยงหมูกับบุญมีมูจากคอน้องหมูเขามาเลี้ยกอีกะคันได้ลูกกับปันกันเอารับจ้างบ่สแล้วเอาเอาลูกมันทีบ่เลี้ยงเอาลูกเลี้ยงเอาลูกมันแล้วก็ปันกันยูมือนกันแต่คนน่ะอยูเ สี่คนพอลูกนี่แหละสี่คนพอลูกแล้วไปเซ่ยทางฟูเป็นฟูแล้วไปง่านเห็ดเห็ดเบี้ยเห็ดงานายไหมเพิ่นเห็ดงานก็สางเพิ่นเ็ดงานก็สางจะมันเล็กมันหน่อยเออเดี๋ยวเาหม่องสวนเจนั่งมานี่ยเออสันพ่อมาวนก็เห็ดแดงกัมเพงไม้เท้าพี่ด้วงเซ่คือว่าน้องควายมาผีประซาอยู่เซ่นี่แหละดินที่ประซาเบิดแหละนี่นะดินกรบโบเมนดินเพิ่นดอกมะขอยุ่งประซาบ่กด้วยดยประซาเลยต่อไป าอ,าอันนี้นะอ๋ะอ,อโอ,โอปา้าซากะธรรมดาอยู่เนาะนมันเป็นมุว่านอยู่นึกว่าไปอยู่ป้าซาอันแบบผมมีเชือไผ้ติดเลยนะยนอือมธรรมดาใชา่ไหมมุว่านก็คือกันเป็นคือนเปเดียวกันนึกว่านะนึกว่าเราไปอยู่ผู้เดียวดีนะ <c oughs> อันดินลอนตอนหญ้านี่คงไผ่ใชนี่นอไดินหลาดดินล้วงเลยมาคออยู่น้ำข้าบ้า,บามันเป็นดินเจ้าเองบ่น,<ช>บนี่เจ้าแม่นผู้ที่ว่าแนะนำสบุ่บ้านเท่าไปอ่ะมั้ง่โดยอ๋อคุยกันกับเพล่นอนู่ส่วนหลังน่ะอ๋อบางเทื่อกาคุยกัาาบกระถาคึเทืองบ่มีเงินซื้อบ้านๆๆตึกหมดนี้โดยน้าก็ซื้อเอาน้าน้าใสเงี้ยน้าใสก็ซื้อบ่ะบอกบอกบ่กขีนี่แล้วบอกคู่มีเงี้ยเงี้ยแล้วรดเงี้ย ดินดินร <poured S 1> ัดเดอดินดินพี่น้องดึกดึกจะจะดึนังดินดินท่าไงดินแบบว่าผู้บ้านคนแก่ซันหรือไม่ยูอะไรนะแบบบูมีแบบผู้บูมีบอสบู่รอมยูอันนี้กบบมีดินอันนี้่ะโอ้แม่นดินแม่นดินในบ้านเพื่นบ้แม่นอยู่บ้แม่นดินดินรัดดินรวงนี่แหละ่ว่าี่ เปิอนแบบว่าชัดชันหินมาอยู่แบบนี้แบบว่าไภัยบ่มีดินแบบบ่มีน้ำพอน้ำแมลอะไรก็ชัดชันหอยู่แบบนี้ออมันจะอยูย่จะโดนระบ้นี่มาอยู่วะช,วช่วงช่วงเดือนเดือนสี่กับปุ๊กปุ๊กแล้วรายการทุกบ้าประมาณวาเดือนหลังสงการ์นี่เลยเดือนสี่เลยป่ะ <c oughs> ป,ปีปีปีก่อนมันโบไม่นปีย้อนหีัอ,อ๋อสภาพมันยังใหม่อยู่เนาะคือจังหายสิป,ปุ๊กเลย กระปุกค right? ่ะแมวตะกี้กูบยูทูยูทูตะกี้ตู่แลบบเดินออกนะคะพอไปเห็ดลายการได้แล้วก็เบิกเงินน้ำถ่อแกมาเห็ดีมาสั้นกระซี้นนี่ก็บบริษัทเองเปิ้ลซอยเนาะเปิ้ลซอยเจ้าหน้าอย่ายูพุนค่ะยูบอดเห็ดงานโอ้เปิ้ลกระซอยมากซอยอันเจ้าเห็ดเบี้ยยังใส่เจ้าน่ะคอยกับบริษัทยังเอาลูกนะครับนี่เพิ่นได้ไปในห้าคนเดียวกระปุก มาแล้วเอาเงินเอาเงิน <chor> น <op ter> <ragt isk> ้ำพิ่นกรเพิ่นกระไลเงินดอกเคยลองเพลงเหมือนแล้วเอาเงินน้ำพิ่นไงไทยเคยลองเพลงอี่แหละหัวเพยันเลยหลวพยันเลงลองเพลงแต่ก็สมัคไปล้องทำงานตะกี้ตนบ่เมนเคยเพลงชุดชุดหนึ่งนะ่นเราห่องลงยูทูบเออเพลงสาวนี่สาวบ้านนากรสาวบ้านนากรคันว่าออกก็มันก็ออกว่าแล้วเคยไปอัดเคยไปอัดเพลงอยู่บ่มน อ๋อแต่ม uh, ันไปบรอดบ่บรอดเลยวันมันบลอดยังแหละบลอดจักวิวจ bueno. like, ังยังเขาเลยมันเลยบอดังก็เลยบ่ไปบได้อ๋ออันโทษได้เจ้าน่ะซื้ออยู่นะจ๊ะซื้อคัมใบซื้อคัมใบเนาะอันลูกชายหนึ่งสองคนบัดสองแม่นได้ก็เพิ่นบัดสองนี่แหละอืมลูกชายบัดบ่นัาคือว่ามีอีกผู้น้อยู้นึงอันนี้บ่หน่อยจังตั้งปีเลยนะอันนี้นั่นอีกเดือนสิมานี่ก็พผู้ดีโควก หกปีอันนี้ก็ะองปีป้าจะมาแต่จะมาแต่บ้านเลยจ้ะนี่ยมันบ้านนี้บ้านคำซันมาแต่บ้านคำซันใกล้นี่อันนี้บ้านผัวบ่คือขึ้นเลยผัวกับบุมีบ่บ่มีพ่อเพิ่นกับไหแต่เกิดเพื่นกับวอเดปันยังปันยังไหดินดอนตอนเนบ่ได้ได้แน่นเลยเพิ่นกัเอาไหกัแตนลูกกับเนี่ยตัวกนพุ้นลูกกับอาทงเพิ่นไหกัเขาอาทงพุ่น โดยเพิ mm ่นเราได้ได oh. ้ยนงลังเถอเพิ่นกระถือปฏิเสธมาบมเมนต์ลุโมเมนลูลพผอว้าอ่ะหักลบเพิ่นไปแล้วเดี๋ยวนี้อยากไปแหละโอ้โหโทษใช่ไหมกินข้าวกินน้ำแต่ว่าจะเอ่ยไหมกินอะไรกินแกงหนือไม้น้ำมันข้นแข้างบ้านนี่แหละแสบได้แกงหนือไม่แกงหนือไงแกงหรือไงทุ่งบ่ เกิบแลกแลละฮ่บต้องพ่อไปหาจีบดูเดีนี้มันบอย่างนี้จะอมได้มือมันเตือนรมีนดเนาะเนี่ยอมม้งากรตลาดมันเก่งนะว่ากินดีวทำไมยงน่องมันยงนองแล้วเนี่น้ำไม่แันพันปูเอาอะไรขึ้นน้ำไม่นี่แหละใกล้ๆนี่เขาก็เอาฮักเอาไปขายนิดนอยเดียวโดยทงละซิ่หาเพื่อนชานเล่ากประมาณนี้นะพไปน้องเนาะ ยังยังติ๊นี่อยู่เงินดอกกันเพิ่นติ๊นี่สี่สามหลานตายมันก็สีเข่าสี่หลานเท็ดลาทั้งดอกทั้งอยังสามหลานปลายแกบ่าบอกมีมากหรือยืมแล้วเนาะเออยืมแล้วยืมเอามาเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเบิ่งลงเรกลงเรกกันเลยพี่น้องคุ้นๆบ่มีเคยเคยมาสัมภาษณ์เจ้าอยู่บ่เคยมาตะกี้ยันอยู่ในตู้น้อยเห็นดิเห้าบ่ชิมเอนแหละเข่ากับคุ้นเจ้าอยู่เห้าบ่เฮาคุ้นๆเยู่เรื่อย ตูบตูพูดอยู่ท่ามพังพุ่นอนาคตตอนนั้นชาวเฮือนยู่วนะคะเฮือนเฮือนตูบหน่อยนะคะเศร้าเศร้าเพื่อนเพื่อนก่อนอ้าไอ้วัานฮันเดกขังขังฮันเดกเออแม่นเลยเนาะเออนั่งเพราะว่าเขาคุ้นคุ้นเอ้ยนะตอนนี้เพราะว่าถ้าเขาสีจื้อเขาเห็นในช่องยูทูปชุดนั้นเจ้าไปขายมันสเป็นช่วงเฮ็ดปวดว่าจะไปขายยี่หม่องพิวิสซาคำสั้นมันบ่าแม่เออแม่ทะเลบอกกับไอ้กะ เคยมาสัมภาษณ์เราอยู่เพื่อนพ่อมเลยแต่ที่จะบริยูนี่ว่าตมีตมบ่บ่คือว่าคุ้นๆอยู่นะผพวกเราลักษณะแบบปั้นอันนี้ขายโบราณแมนแมนโอ้แมนเราเห็ดบัวเราเห็ดเกี่ยวกับพวกกันก่อสางได้อ๋อก็ ที่เขาเคยเขาคุ้นเาเคยเอาเข่าหนักมาให้ยมันบ่แม่นเข่าสอบนึ่งกับมันนมนั่แหละขนมค่นมประมาณสองทงนี่แหละแม่นบ่กระจืบจืบว่ได้คนมันไปเฮงเลยเนาะผ่านมาสองปีแล้วไปมาสองปีเขาซื้อยังลืมพอบ่ยน่าคิดปะเ่าปะเน่าคุ้นๆหน่าแล้วอย่างไรก่อนเคยเคยเข้ามาอยู่ แต่เคยตะกอนเพื่อนเราสบายดีตะกอนเพื่อนเราสีน้อยกว่านี้พี่น้องเลยตะกอนน้อยกว่านี้เนาะเป็นน้นน้อยอ่ะนะหน้าบูเมีนเพื่อนเจ้าของอ่ะนะเจาบูเมีนเมีนบูเมีนบูเมีแล้วก็จำได้ปลาผัวเราเนี่เห็ดอันนี้เห็ดเห็ดบู๋่ะเห็ดบัวคายเห็ดบัวเออพ่อหญาจับได้แล้วพี่น้องเลยคุ้นๆแล้วอยู่เมียนบ่อหลังนี่บ่อเจ้าบ่อโทรหาสาบุญโดยเสดท่ากันกระเพิ่นเพือนเจ้าน่อแม่ เพื่อนถอะเพื่อนคณะที่ว่าซุ่มเฮาเป็นผู้ชายเด็กเลี้ยงลูกค้เดียวลูกเราก็เป็นหมูเขาเออลูกเาเราทำนี่ลูกสาวก็ทำนี่ว่าเราไปใช้ตอนเนไปอยู่ในเพื่อนหลังผูกไปขันว่ากินกับมาอยู่สาวนี่เป็นหมูเจ้าไปน้ำไปน้ำมาด้วยไปไปน้ำน้องพลอยเป็นนไง ได้ปะได้ได้เป็นน้ำมันจะปิดกล้องหรอวะเร่องลูกโลกอะไรคงใหญ่เป็นสาวเลยเนาะโอ้คิดว่าเอ้ยรวยแต่หึงเลไนะยังรวยแต่หึงโบโบเรวยดอกพี่ปัวเก้าเดียวนี่นะมันยังจับมันยังคุดข่ามาปุ๊บคุณหนาแล้วเลยเคยมาอยู่บ่เคยสัมภาษณ์เราแล้วก็เคยเอาขอน่ามาใส่แเอาเสือผาไหมหงายหน้าเฉือนขุแต่ละกก้อนตะกี้เราบริยูนี้พุนรอยพุนอยู่เพื่อนดังน้อยของห้างดอกใช่ป่ะพี่ประชาใช่ การนี่แลดินปะซ่าเลละงาออกไปครปะซ่าอยู่ทางหลังผมแมต่ทีไมไดตคุ้มจั็หน่อยนะเธอมาเป็นในคูบ้านเพื่อนกระชั้นหายเขาอปเขาไปทางง่ายพุ่นมันก็เลยกระชั้นเลยว่าช่วยเรือแบบพวกได้บุมีเนาะกระชั้นอยู่นี้อันชวนเซียนนี่ไงของเจ้าปะชวนแม่นะแม่ปลูกก็บักฟิกบักเครือแหละแล้วมาปลูกเลยพี่น้องเลยแล้วหมักปลูกตอนอยู่พุ่นกันยังเห็ดชวนตอนอยู่พุ่น ลุกแล้วลุกแลาวโอ้ยดื้อป่ะใจยังดื้อดูวดูตุนใหญ่เนาะเท่าในเมืองตัวกว่าปีนี่ตอนนั้นยังดิ้งแดงอยู่ตอนนั้นตอนมาตอนนั้นยังย่างบ่ได้อันนี้ย่างแลนได้ละแม่อมลึงเอออมลึกพอจะไปเวียกเนาะไปเวียกไปเห็ดงานบริยูบริเศร้าเศร้าข้นเท่านี้เลยกระเพิ่นนะ แตนแตนเอาก้อนนั่นกันได้ลูกกันกระพัวก้อนนะสามคนได้อยู่น้ำแม่กันนี้มามาอยู่น้ำเพิ่นอยากแม่กันเลี้ยงลูกอยู่พุ่นกับสามคนพวกลูกจะครองนะสามคนคนถูกคนถูกหลือบ่คนมหเอามาอยากเอามาอยู่เป็นราวและฟูที่สองลูกทั้งผัวบอกพ่นเจ้าลูกลูกทั้งนั้นผัวกกผัวนี่ผัวนั้นผัวเอาไม่เลยก็ได้สองคนบ่ไงเอ้ยมีสองผัวเนาะ ว่งไงกะลูกกับผัวกกหน่ะกระสามคนผัวคนแรกนั่นสามคนโดยผัวกุกไม่ผัวกุกคนละเป็นผัวแรกซะเพราะผัวสังเกตใจงบ่หรือเปล่าในก็มาเอาผู้นี้กันได้สองคนผู้ที่เป็นหาคนสามคนกับเพิ่นเลี้ยงนั่นใหญ่บัตรบ่ออ่ะนะใหญ่แล้วผัวกุ๊กหน่อก็เป็นสาวเอาฟัวแล้วเพิ่นบ่ได้มาเยี่ยมมายามบ่เถะบ่ดอกเพิ่นนั่นเพิ่นไปไทยเพิ่นไปหาเงินกับัวเพิ่นอยู่ไทย แดนลูกชายผู้ที่2ก็อายุ17ปีแหละโอ้ใหญ่เลยเนาะใหญ่แล้วผมเนรุ่นรายุนํามรุ่นเราเียกับเฮาพุ่นบ่จักบ่บ่อผู้ผู้ใหญ่นะาดผู้ใหญ่ผู้ใหญ่าวอาวเนาะอืมนี่ก็เนาะแต่ยนตกครับ ต้มต้มบอลหิวบุมีบุมีเคียงแะไรกันเห็ดเอาไว้นี่บวกลงไปนี่นื่อห่วยถึงมีไฟอยู่นี่เบิดเลยนี่เนาะอย่าดื้อแล้วลูกเด้อแกอย่าดื้อพูดตรงเด้อจะดี่น้องเลยน้านางเขียนพลอยอยู่ในนี่เด่นี่ขางเพื่อนลูกนี่ฮะบุหินเมาะใแล้วพื่นเป็นผ้ากับบุรีมีบ่เอ่ยนี่ไว้ใต้อยังบ่มีหดไผ่ผอกเพื่อผ้านะ ใส่ใส่อันใส่เซงมับ้อันไปสากไปสากกันไปสากน้ำมือเพื่อนเพิ่นผู้เพิ่นมีไผ่ไผ่คมกันจักหน่อยสี่โมงกับไปเอาอะไรนี่ไปเอาไผ่คมน้ำในก็ซื้อเอาเนาะซื้อเอาดีเด้อยู่น้ำผู้ไก่เนี่ยแหละกระพุ้ยละสิพันกระพุ้ยหนึ่งก็ได้แต่ซองมือเพราะวันขั้นอาบซื้อมันกับโบเปื่องบดได้ฮดโกงบอกบอกบอกผีน้ำแหละ เจาะกับ่ได้แล้วมันดินเข้าอยู่บ่ได้บ่เมนดินเพิ่นเจาะเป็นมากทานได้กับ่ได้แล้วคันว่าดินดินเข้ากันนี่ว่ะเสียเปลือกโดยเลนี่ยพราะว่าเดินกำลังซนนี่แหะก็อยู่ยวมกันสี่คนเนาะคันเห็ดล้างหญ่กสีเปลือกเงินลานเบียดอย่างเบียดอย่างนั้นที่ว่าผัวจะไปเห็ดนะเห็ดอันก่อสร้าง เห็ดได้บดเสื่อมเล็กก็ได้สเปรตอนนี้นะปูกะโลก็ได้ยังได้บดเราเห็ดเรางานแ<อ>บบนั้นเราเล่นรับเมาได้อรับเมาได้หักหักชวนมากการคนเล่่มล่มือเท่าไหร่นะเอ้ยเราเล่าน่าะเบาะมือละเส้นห้าละเสนห้ากับยังมาหักเอาคานเพิ่นติดหนีติดชินนั่นพอดีพิ่นกะหกักคงมันติดหนีกะเซียน สามล iesen, od, ้านปลายทึงดอกทึงยังกับห่วยจะตกเป็นสี่ล้านพู้เละเผื่อดอกเผื่อยังเขากลายเอาดอกบ่อนเห็ดงาน่ท่านมากไปเอาซำเห็ดงานใ่นี้เห็ดงานใบนี้มันเลยบ่มเงินเก็บขาดเคิรนที่ชุดคือยังเฉลยขาดเคินคือเข่าบ่ด้เห็ดน้า ขาดเธอเดือนนี้คือในท่านแบบต้องกินต้องใส่ดีเนาะงเปนเข่าใช่ไหมเข่าบางเทื่อโบท่านโบมีเงินกับเปไปติดหนีเอ้าเข่ากับห้ากับไปเอาบ้านว่านนี่จกเพิ่นเอาไปหายหรือย่างเงินกับ่นไล่เอานเมียไปมือสาวจะเสียเอาไปหายและมือสาวไปหายขาเข่าต่ชี้แซ่ติดเพิ่นมากินก่อนเนาะติดเอาก่อนบางเทื่อนาะบางเทื่อโบทุบโบทัน มันก็บอได้แม่นั่นเนาะแต่เหตุงานลังเถือกะมีกำหนดอีกมึงเถืออพนก็เอาห้ยิฟมือลังเถือกะหามือ่นเอาหกยแี่ไปัวเงินหาบื้อได้แล้วเางเถือเอาห้ก็ะไล่โบเต็มแล้วคุณบอติดหนีเนาะพนก็ฮักเอาเมื่อวานเดี๋ยวพนยังฮักเอาตังเจ็ดแสนผู้ได้แต่ล้านเดียวน่ะกับมาปันกันกับคนที่ไปหากงานแล้วกันแบบนี้เงินเดือนบ่อม่นเงินนั่นแหละ เมื่อกี้มันเป็นดินเป็นป้าใช่ไห่นะหกเลยแม่ป้าหกขนาดแถวนี้เป็นแก้วเป็นเศษแก้วเ่ยโอ้ยขนาดเลยถามาแล้วจะมันอยู่เป็นแต่เนาะแม่นผัวกับพวนดูผัวมันแน่ผัวพวนดูอยู่สองคนเดี๋ยดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูตามอีเนี่ยดูได้เราสเปิดเห็ดเบียกอยู่เนาะด Khả nạt lũ bà năng cái <laughs> nhanh mùa mi nó Khả mùa hết nhân quá đó Nhưng mùa mi thì nó hết có mùa nhưng mùa thân biểu hoa kỳ nhiều Đôi Mùa hết xong Tiên chạy Ai Ai đấy cái đấy, lòng Bụp luôn, nó mì đẹp อได้ล้ว้ะพอหอมาเลยน้ำลูกก็ได้น้ำพออืมอุ้งกินหนอาต้องน้อยคนนี้มาตอนนั้นยังยังหนึ่งเดือกิ๊กซี่กิได้พี่น้องเลยตอนนี้มาแบบนี้แล้เล่ะมาบนี้แล้วนะมาแช่บอกมือค่ะ มาแถวนี้ยังง่ายมาอยู่พี่บาทเนาะบาทหนาใส่อจไรได้บาทเลยคือชิวๆนี่นี่เลยแต่พันนี่นะคนจะไม่ออกบ่เบอดอกคันเฮาวบุหェตยังกับดินกับดอนนะคอมาอยู่ซำซามือตายเนาะเดี๋ยวพี่น้องเลยเอาเอาเอามีตาบ้าโอเคเนาะเดี๋ยวอ่ามีแต่บรรยาแก่คน มอยู่สิบพันี่แหละพี่นอนเลยไงกะมอง่อ้าบัตับก็ได้พี่นองเลยนเงาออีเนขยิงเงะนตาคนเนี่หิดนี่ได้จ้ะมัหนักเป็นผัวไ้อยากได้อยูู่้หยิงกันาตาเราจะคิดู้หญิงเนาะมเป็นู้วาย้นี่ยังนี่เอ้ยย่าจับลูกอเนอสื่อ ขอบพระขอบใจเด้อซื้อเกลือเด้อครับว่าซื้อเป็นนัวยันบวกว่เอาอะไรก็ซื้อสูรเรื่อยๆเรื่อยๆซ้อสูรอันนี้แหละเนาะสูรแล้วก็ขยันอยู่พี่น้องเลยเนาะขยันย่อมภาพบักขยันยืนยันบ่เลยขยันขยันรู้รู้ตามที่บ้านพ่นเป้าพี่น้องเลยเนาะขยัน

ไม่ยังไงดิเอามานอนเผาต้นนี่พ่อนน่นะเออพี่น้องเลยไม่ขยุงนี่เนาะโอ้มันเกิดเองมันเลยบอกผมเองไม่ดูไร่งุ้ย โมเมนบ่ไม่ไม่ดูน้อยนี่ต่อมนไม่ดูไรโมเมนต์บ่ไม่พยุงมั่นใจไม่มั่นใจเต็มร้อยเดี๋ยวคือไม่ดูไล่เนาะผู้บางคนก็เอิญไม่ดูไล่บอกได้เลยเออดูม่ดูไล่มันก็ใบใหญ่กว่านี้แบบอันนี้ใบมันน้อยกูต้นมเลยข้าอยู่แต่ใบมันใหญ่ต้นอ๋ออันยุ่งกับยุ่งเอ้าะเฮ้ยมีแต่ว่า ุ่งกันเลยไม่ยุ่งกันล่อไงจักไม่ยุ่งนะไม่ยุงกะแมนบ่อเขาบอกไม่ดูได้เลยเยม่ยุงแมนบอยุ่เอาม่ยุงเอาม่ยุ่งไม่ยุ่งพี่น้องไยมาเด้อพ่สิซไม่ยุ่งวบอกอันนี้กิเป็นส่วนเล้พี่น้องไยเนาะสวนที่เราปลูกอันนี้พ่บกว่ารุมุมเป็น ดุมพีปซาอะไรพี่น้องไงทีนี้หอยนี่เจ้าไม่ยนจักนน่เนาะกองควนมจั๊กไงโอ้แต่เอาจิ้วควนแต่ไปคุณท่ามะง่าจะเกาทายางออกไปหลินน้าก็ไปหาขวดเขี่ยขวดใหนี่นะแต่เกาป่านั้นไม่ได้เนาะเ้นื่อยทางโอ้แต่ใหญ่และยางคือาหนียงไง โดยตันน mm. mm ี้มองนี่อยากอยากคือมองกล่องพ่อนนะเป็นยันผนเาวนันนะแมนไอ้ที่โอ้เป็นทีประแท้เลยพี่น้องเลยเข้าไปใหนนี่เป็นญ่ได้ระบาดเนาะโอ้เป๊ะว่านเลยน้ะเปินยานแท้ คจะเป็นแตงได้ย่างเล่ยหน่อยไปพี่น้องเลยเอาโอเคหน่อยพี่น้องเลยเนาะอ่าไปพี่น้องเลยขอขอบุณขอบคุณเบิร์ตกุสูรสุกนเนาะอ่าสําหรับครอบครัวเอ้ยค่ำใบนี่อ่าบอยาวเคยเคยเข้ามาสัมภาษณ์พี่น้องเลยเนาะหลายปีผ่านมาหลายปีผ่านมากสองปีสองปีที่แล้วเอ้ยจําได้อยู่เฮาเคยมาเคื่อนหน่อน้องน้อยหนึ่ง ที่พนดูแลบันิเลยโบมีคนดูแลเขาเห็นนะเขาปิ้งเลยเคยว่าเขามาสัมภาษณ์แล้วเธอเนื่องแล้วก็เคยเอาข้าวสารอาหารแห้งกระต้มขนมกระเพามาให้แล้เธอเนื่องตอนเธอที่สองโบแล้วก็บโเห็นผู้ใหญ่เพื่นที่ต่อมาเลยแล้วก็นึกว่าได้ไรดินนตอนหย่าเรียบร้อยแล้วเนาะเห็นกลับมาอยู่ดินที่อื่นดินขี้เก่าพี่น้องเลยเนาะยังบรวยอยู่นะ พอได้อยู่โดนทำได้แเราก็หาซื้อนะแบบว่าไข่เราถูกได้ยากมากแล้วก็เพื่อนกะจัดให้อยู่แบบนี้แหละโดนโดนป้าสาวโอเคเพื่อนพี่น้องเลยเนาะอยากอ่ารเดือดแล้วขอน้ำจำป่าเด้อพี่น้องเด้อที่ประคดเขินที่สุดเหล่าน้องสบาซอยอย่างอื่นบ่ได้ลวงลายกับขอน้ำพอได้กินบรรเทาในครอบครัวกัได้คือการพี่น้องยิ่งดีเนาะเอาไปก่อนเพื่อนพี่น้องติดต่อสอบถามได้เนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ